สบายดีเด้อพี่น้องจ๋าสบายดีเบิดสู่ขู่สู่คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสวรรค์คือเก่าเด้อจ้าหลังจากที่กลับมาจากสวนน้ำเฮาก็มาเลาะตลาดสดเซโนพี่น้องสวรรค์สิพาเบิ่งหากับเทื่อทำอิฐที่ได้มาบ่แม่นเทื่อทำอิฐที่ได้ถ่ายคลิปเนาะคันว่ามาก็มาหลายเทื่อแล้วแหละเนาะตลาดแบบเป็นตะเลาะแล้วก็เป็นตะซื้อแฮงพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งแบบเครื่องของมีแต่แบบสดๆงามๆทั้งนั้นเลยไปใส่เงินให้เบิดเด้อแม่ยายแสงจากเมือง ดอกคูณเขาเจ้าก็ขายเด้อพี่น้องใบมะหืดยานางเนาะแล้วก็หมักบวบ นี่ โอ้ยอยู่ซื่อๆก็ไปป่าเฮาแล้วเขาเจ้าก็จะขายหมักหมี่เนาะอุ้ยขายทุกอย่างเลย แต่ว่าตลาดทางนี้นะสิถูกกว่าตลาดเมืองสองคอนเนาะโอ้เพชรบักงามหนึ่งนางเลาะผู้เดียวนางก็สิย่างซ่าๆเท่านี้แหละจ้า เนาะอันนี้สิเป็นเครื่องแกงหน่อไม้พี่น้องหมักพริก อันนี้หมักพริกปลูกเอง แล้วก็มีเห็ดฟางจ้า ถ้านี่เป็นตลาดสดส่วนหลายเขาเจ้าจะขายผักหลายเนาะ เป็นผักเป็นหมักแตง อุ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนคักนี่ ผักหนอกผักตำลิงพี่น้อง ตลาดผักสดยามมื้อแลงเนาะ ผู้ใดที่อยากมาซื้อก็มาซื้อได้เด้อตลาดเชโนนี่น่ะ เครื่องของแล้วก็ผักถูกผักงามแท้เด้พี่น้องเนาะคันแม่นเราอยู่ไกลเราก็เป็นตาอยากมาเลาะซุมื้ออยู่เนาะ แต่ว่าเราอยู่ไกล <laughs> มานำกันแต่ว่าแยกย้ายกันไปแล้วเนาะส่วนหลายจะเป็นผักหลายเนาะป๊าดคนบักหลายหนึ่งพี่น้องพู้นแล้วก็มีบักหอยพร้อมอุ๊ยอันนี้โลละ25,000กีบก็ส่ำกับโลละ50บาทเนาะ บักหอยคาง แล้วก็มีปลาหมึก หมึกอันนี้เป็นน่าสิเป็นหมึกไข่เนาะ ทางไหนจักซื้อหยังแหน่เนาะ นางเลยได้ย่างผู้เดียวพี่น้องไป สิพาเลาะเบิ่งตลาดบ้านเพิ่น แตกต่างกับบ้านเราหลายเนาะ ร้านก็จะติดๆกันเลยพู้นโอ้ดอกคูณบักกะถิน ขายทุกอย่างเลยจ้า อันนี้มันหมูเนาะ เห็ดเฟืองนะหลายหลายเนาะ เห็ดเฟืองเห็ดบดแล้วก็จะเป็นชิ้นหมูจ้า แล้วก็สิเป็นเห็ดบด หมวย อันนี้คือเขาเจ้าจะมีเป็ดไก่ที่คั่วแล้วเนาะพี่น้อง ขายตามตลาดสดอันนี้นะ โตละบ่แพงปานใดพอดีซื้ออยู่ สวัสดีจ้า ตัวเป็นสาวแล้วสวยมากเลยเขาว่าเนาะไปย่างสิซื้อหยังก็ซื้อได้อีหล่ะสลัดจับให้ข้าน้อยแหน่ สิ้นหลอดงัวบ่นี่คือสมาเป็นตาแซ่บแท้ไหมโอ้ สิ้นสดๆเลยพี่น้องจ๋า จะเข้าไปปลาสวรรค์เบิดแล้ว เพื่อนางสิเลาะทั่ว
มาเด้อมาเด้อชิ้นเด้อชิ้นแห้งก็มีชิ้นบ่แห้งก็มีเด้อ
อืม
สิ้นบ่แห้งก็มีสิ้นแห้งก็มีเอาหยังนาง สิ้นบ่แห้งก็มี เอาหยังบ่สิ้นงัวสิ้นควายบ่
ปาดพี่น้องซี้นน่ะมีแต่ตอนงามๆเลยเนาะ ซี้นโลเท่าใดบ่
แสนเช้า
โลละ120,000 กีบพี่น้อง
งามๆสิ้นงัวหรือสิ้น
ก็ตกอยู่240 บาทเนาะ ถ้าเป็นเงินบาทก็ ตลาดแบบเขาเจ้าติดๆกันเลยแต่ว่ามันก็เป็นตาย่างเลาะเด้ คนหลายพอสมควรเลย
นี่ นี่
บ่พากันมื้อนี้ไปไทยหมด มาแล้วมันเมื่อยลงไป
สรุปว่าจักนางสิได้อิหยังหรือบ่นี่นี่ เอาอะไรเอ่ย พวกคุณได้อะไรหรือยัง
หาอึ่งเห็นอึ่งแล้ว
เขาเห็นลูกหวกในหันนะ
เอาอีกแล้วจังก็เห็น
เดี๋ยวไปซื้อ เลาะทั่วเบิดเลยนี่นะ
ตั้งผู้สิขายน่ะ
บ่มีหยังบ่
เลยหยุด
นางก็สิไปตามเขาเจ้าก่อนพี่น้อง เขาเลาะสุดเบิดเลยนางยังบ่ได้แนวกินอยู่
กินไม่ได้ไง เป็นอะไรมันไขมันกินหยังก็บ่ได้ โอ้ย กินยา
โอ้เขาเจ้าขายดอกคูณหลายอะลีเนาะ
ลูกชิ้นตีนไก่น้ำดอกบะนาง
แฮ่พี่น้องเอ้ยมันสั่นวืดๆก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ
เอาอย่างกำแพง
<laughs> สมาเว้าเป็นตาฮักแท้
จ้า
<laughs> อุ้ยแม่ค้าอย่าคือมาเว้าม่วนแท้
เอาอย่างล่ะลูกชิ้นน้ำดอกใส่ได้
มีอีหยังแซ่บๆแนะนำแหน่
โอ้ยเรื่องแซ่บนี่แซ่บบ่ทุกอย่าง
แหนมป่าบ่มีบ่นี่นะ
แหนมหมูได้น้องหลา
ของป่าบ่มีบ่
ปลาเป็นลูกชิ้นปลา
โอ้ย
ขนมขนม
อันนั้นเท่าใด
20,000 กีบอันนี้ก็20,000
เอาแหนมหมูก็ได้จ้าถุงหนึ่ง
จ้า
เพราะว่าสวรรค์เป็นคนที่มักกินแหนมเนาะเพราะพวกแบบว่าเป็นสมเป็นหยังนะมักเบิดเลย เป็นห่อสมเป็นแหนมหมูแหนมป่าจังซี่มักเนาะ20,000 กีบก็เท่ากับ 40 บาท
อย่างเดียวบ่น้องหลา
แม่นคนจับกล้องก็บ่มีพี่น้องเอ้ยนางขอพักสักแม่ค่ะหานี้บ่ม่วนๆพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากได้จากถุงเอากันมานี่น้าสาวเขาอยากขาย
<laughs> ລາວວ່າມ່ວນແຮງເດ້ ເວົ້າແບບจ๋າໆນະແມ່.
ພໍ່ໝວດຍັງບໍ່ມີຜູ້ຊື້ລະ.
ໂອ້ຍ ເຮົາອຸດໜູນເລີຍນີ້ຫະ ແມ່ ດຽວໄວ້ກໍມັນມາເຮງໆປັງໆຊຸມື້ເດີ. ດຽວມື້ໜ້າມາອຸດໜູນໃໝ່ຈ້າ.
ຈ້າ ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ຄັນແມ່ນຢູ່ໃກ້ຊິມາຊຸມື້ຢູ່ເນາະ.
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ເມືອງສອງຄອນພຸ້ນນະ. ພໍດີມາຫຼິ້ນກໍເລີຍມາແວະ.
ໂອເຄ ມາວັນໃດແວະກັນລະກັນ.
ໂອເຄຈ້າ.
ຄຳແພງ ລູກຊີ້ນລູກປາບໍ່ລະ?
ດຽວໄປຫາລູກຮວກກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສະຫວັນເຫັນເຂົາເຈົ້າຂາຍລູກຮວກເກີດແລ້ວນະ. ເຈົ້າວ່າເຂົາເມືອປ່າເຮົາແລ້ວບໍ່ຈັກ. ຂີງຂ່າຕະຫຼາດສົດແບບ ມີຄົບຊຸດເລີຍ. ຜູ້ແມ່ຄ້າທາງນັ້ນເວົ້າມ່ວນຄັກອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງ ສະຫວັນຊິພາໄປແວ່ເບິ່ງ. ຄັນເວລາແມ່ຄ້າເວົ້າມ່ວນໆ ກໍເປັນຕາສົນໃຈຢູ່ຈັກໜ່ອຍເນາະ.
ກາເຟນົມ ຊານົມ ຊາຂຽວກໍມີເດີ.
ໝາກນາວມີຫຍັງມີບໍ່?
ໄປແດ່ເດີ.
ບໍ່ມີບໍ່?
ອຸ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
ໃສ່ເດີ.
ອຸ້ຍ ນີ້ເຮັດເອງບໍ່?
ຮັບເດ້ເຮີ້ຍ.
ຮັບມາບໍ່? ມີໃສ່ຫຍັງແຊບໆນີ້ນະ?
ຝອຍທອງກະແຊບ ໝາກພ້າວກະແຊບ ເຜືອກກະແຊບ ຮ້ານນີ້ແຊບທຸກຢ່າງ ນັບແຕ່ນ້ຳຫົວເສືອຈ້າ.
ປາດ ອັນນີ້ຄືຍອມຮັບ ເພາະວ່ານ້ຳຫົວເສືອແບບ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າເປັນຫຍັງເກາະ ເປັນນ້ຳແບບຫຼັກໆຂອງປະເທດເຮົາຫັ້ນນະ. ອັນນີ້ໃສ່ອີ່ຫຍັງນີ້?
ໃສ່ຄຣີມສາວ ໂຕນີ້ແຫຼະ ຊັອກໂກແລັດ.
ເທົ່າໃດນີ້ຫະ?
20,000 ກີບ.
ອຸ້ຍ ອັນນີ້ 20,000 ກີບພີ່ນ້ອງ.
ເອົາຫຍັງ?
ເທົ່າກັບ 40 ບາດເນາະ. ມື້ນີ້ນາງຊິໃຊ້ງົບ 100,000 ໃຫ້ໄດ້ຈຸບແນວກິນທີ່ນາງຢາກໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ. ບັກເລ່ນງາມໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ແນວງາມໆເລີຍ ແບບເປັນຕະຫຼາດສົດ ແລ້ວກໍເປັນຕາຍ່າງ ແລ້ວກໍເປັນຕາຊື້ເນາະ. ສົງໄສເຂົາອອກໄປຖ້າຢູ່ລົດເບິດແລ້ວແຫຼະ. ນາງຊິໄປເໝົາລູກຮວກ ຈັກວ່າເຂົາກິນລູກຮວກເຮົາເບິດແລ້ວບໍ່ຈັກຫັ້ນນີ້. ເອົ້າ ມັນບໍ່ເຫັນຊ້ຳ. ເບິດແລ້ວບໍ່ລູກຮວກນະ? ຂາຍຈັ່ງໃດ? ອຸ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ລູກຮວກເກີດແລ້ວ. ຄືມັນເກີດໄວແທ້ ບ້ານເຮົາຍັງບໍ່ເກີດເລີຍ.
50 ກໍໄດ້ລູກເບິດຫະ ຫົກກອງ.
50,000.
ເອີ ລູກໃຫ້ເຈົ້າ.
ປາດ ເບິດນີ້ 50,000 ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືລູກຮວກສົດໆເລີຍ.
ມາຊິໃສ່ຖົງໃຫ້ແມ່ໃຫ້
ເອົາເບິດນີ້ ຫຼຸດໃຫ້ແດ່ບໍ່ໄດ້ບໍ່? 40 ຊະແມ່.
ຫົກກອງກໍ 60 ໃຫ້ລູກ 50 ເດີລູກ. ລູກອີ່ແມ່ກໍຫຼຸດຄືນເລີຍເນາະ.
ເຮົາເອົາ 40,000 ຊະ ເຈົ້າກໍຈົ່ງໄວ້ຂາຍຕໍ່ກໍໄດ້.
ເອີ 40,000 ກໍຫ້າກອງ.
ແຖມແດ່ກໍບໍ່ໄດ້. ມັນຄ່ຳແລ້ວອີ່ແມ່ເອີຍ ເຫຼືອກອງສຸດທ້າຍ.
ໂອ້ຍ ຄ່ຳມັນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເດ້ລູກ ນີ້ໃສ່ຂີ້ໃສ່ຄວາຍມັນຮຽບຮ້ອຍ.
45 ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ແຕ່ 50 ເດ້ລູກ.
ແມ່ເອີຍ
ແມ່ຫຼຸດໃຫ້ເຈົ້າ ແມ່ຂາຍກອງລະ 10 ບໍ່ໄດ້ຫຼຸດ ຫຼຸດໃຫ້ເຈົ້າໃຫ້ 50 ນັ້ນ ຄົນພິເສດເລີຍເຈົ້ານະ.
ມີແຕ່ຄົນພິເສດຢູ່ຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
นางบ่อยากแถมอีกบ่ผักอีตู่นี่อีแม่
เอาอีกบ่แถมให้เอา
เอาอีกสิ
ใส่หลาย แม่ให้แถมหลายๆลูก
ใส่ลายแล้วก็หอมๆนะทุกคน นางได้กินลูกฮวกก่อนใครนะจ๊ะ เพราะว่าบ้านนางนะพ้นก็ยังบ่ตก ป๊าดเบิ่งเงิน เบิ่งในเงินนะพี่น้องมีแต่ใบใหม่ๆเอาอีแม่ เอาไป3ใบจ้ะ
สามใบทอนหนึ่งใบ แม่ก็จะเอาใบใหม่ทอนลูกคือกันนี่เด้
อุ้ยขอบใจเด้อมันมานเฮงๆขายเบิดไวๆซุมื้อ
จ้า
โชคดีปีใหม่ร่ำรวยจ้ะ
ใครลูกเท่าไหร่
นางได้แนวกินแล้วทุกคนนางได้ลูกฮวกเมื่อเนาะ ไปก็เด้ออีแม่ ขอบใจเด้อ โอ้ สงสัยเขาไปถ่ายอยู่รถเบิดเลยแหละเนาะ อันนี้เป็นซาลาเปา ทางนี้สิเป็นหมักไหม้สดจ้า หมักไหม้เนาะ ป๊าดเขาจนโง่รถถ่ายแล้วเขาสิเมื่อปานางแล้วไปก่อนพี่น้องเอ้ย ปูฟ้าวก็จังมันฟ้าว ทางนี้เขาจะเมื่อปลาแล้ว ทางหลังก็กินอย่างเดียว อุ๊ยทาโกยากิซื้อไหนใส่
งานย่างไปกล่องละ 10,000เลยฮะ
กินแน่ มาหอดเฮือนแล้วนะทุกคน เฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูอูลูกฮวกกินข้าวแลงจ้ามื้อนี้ผักอีตู่เราเตรียมจนเต็มกระตุก <laughs>
ป้าด
แม่ค้าก็ใจดีชาวบ้านบอกว่าแถมผักอีตู่ได้แล้วหุบให้เป็นอันนั้นเลย
อ้าวค่ำเลย
เนาะ
ก็ยังว่าซื้อซอยแหน่ซื้อซอยแหน่
แม่น
ชิ้นแห้งผ้าจากเมื่อกินเบียร์ป่ะจ้ะ
ป๊าดแม่ค้าก็นี
ป้าตัวลายเตอะอยู่ใน่ลูกหวกนะ
100นะทุกคนอันนี้นะ50,000กีบได้กินก่อนใครนะจ๊ะ
แล้วก็ลงผักอีตู่ลงผักนางเลิศมันยังบ่คาว
บ้านเฮามันฝนบ่ตก จะบ่ซอยบ่แม่
ซอย เฮาสิกินผักมัน
นี่พี่น้องแนวใส่อันออมหวกนะเนาะ
ดับกลิ่นความคาวกัน
ก็คือผักนางเลิศและก็ผักแมงลักนั่นเองจ้า แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปได้เนาะแม่เนาะ
ใส่ข้าวคั่วหน่อยหนึ่ง
มันก็สิหอมแซ่บ
มันบ่คาวป้าผักอีตู่ก็ให้หลายขนาด
ผู้ใดที่บ่กินลูกฮวกก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าเด้อ
โอ้ยอร่อยมากพอได้กินติดใจเลย
ก็ ทั้งแบบ ถ้าอีสานเขาเจ้าก็จะกินอยู่แต่ว่าแบบไทยแบบภาคกลางเขาเจ้าจะบ่กินได้แม่เนาะ
ปลูกเห็ดนางผ้าไปซื้อเห็ดเพื่องเขา
บ่อยาก
<coughs> จักอยากปิ้งป่นลองเบิ่ง เธอมันแซ่บกว่ากัน
หมายถึงว่าเห็ดนางฟ้านะมันบ่อยาก
เบื่อ
ใส่หลายๆโลดแม่
เห็ดเพื่อง ผักอีตู่เราก็ส่งสีงามเถอะดิ
งามเลย นี่ พดแหละ
อืมพอได้สิยากยังเนาะ
เอาลงเถอะ
เท่าก้อนเลย เอาไปใช้ละลายเนาะ
คือเราจะออมหวกแล้วก็ออมผักนะทุกคน ไพ่แจ้งแจงดีค่ะขนาด
ไผ่ดอกมันแจ้ง
แต่กี้นะเวลาถ่ายคลิปนะเป็นแมงข้าวสาร
ดอกไม้ โอ้ยปิ้งไก่คาจนได้ไต่หัวโคมพุ่นหรอวะ จะใส่ข้าวคั่วค่ะ
แถวนั้นละ
ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยหนึง
มันก็จะหอมหอม กินข้าวแล้วก็จะมาหาอาบน้ำนอน ไม่อยากกินข้าวเลยมันเพียแม่หวกตัวหนึ่งในขางกระโตกนะ
นอนแล้วเมื่อย
มื้ออื่นเดี๋ยวสวรรค์สิตื่นไปส่งพ่อแต่เช้าพ่อสิเมื่อบานเนาะ เมื่อสวรรค์เขตนั่นเองจ้า
สมก็สมใบมะขามอ่อนมันคัก
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ถ้ามันพดแล้วก็ปรุง พดแล้วจ้าปรุงได้เลยจ้า
อีตู่ผักนางเลอะ ผักนางตู่
สามสีแซ่บ ได้กินแต่หัวปีเลยนะนี่ เบิดตลาดปากซองยังบ่มีขายซื้อมาแต่ตลาดเซโนพุทธพี่น้องบ่ได้แม่นใกล้ๆแกงฮวกจ้า
แกงหัวบ่ ทอดไปกินช่องค่ะ อัดไว้
มื้อนี้ซุปเปอร์จะพากันกินข้าวแลงสองเฒ่าได้ซ้อนบ่กินเนาะ เมื่อย
เฮ็ดเรื่อง
บ่อยากกินข้าวแล้วยังเสียแจ่วอยู่ ท่านี้สิมื้อหาอาบน้ำนอนแล้วจ้ะ มาเฮานี่สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อพี่น้องจ้าขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ลาแล้วสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
นอนอีแม่ก็
นอนแล้ว
กินข้าวแลงแล้วก็พากันสลบสไลด์
ตอกโกนก็จังสิตื่นบ่ได้เชาะ
เป้ยบ่ได้ดำนาส่วนนี้ตื่นสวยๆก็ได้